ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามารีวิว Nissan Navara Pro ทู เอ็กซ์ เป็นรถกระบะ Nissan ที่ขายดีมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลย ขายดีเพราะว่าตกแต่งแบบสปอร์ตออฟโรดมาให้เลยจากโรงงาน แต่ให้เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อ ซึ่งราคาก็ถูกย่อมเยาลงมา แต่ได้เครื่องและก็เกียร์เหมือนตัวท็อปเลย นี่คือ Nissan Navara Pro ทู เอ็กซ์ ราคาจำหน่าย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตอนนี้เขามีฝาแฝดในค่ายของเขานั่นแหละ ก็คือ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ คือขับเคลื่อนสี่ล้อ ผมเคยรีวิวแล้วไปย้อนดูกันได้นะครับ ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่เอามาใส่ในกระบะนะครับ เอาเครื่องเทอร่ามาก็คือดีเซล สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ เกียร์ เจ็ด สปีด แล้วขับเคลื่อนสี่ล้อของเขามี diff lock ด้านหลังให้ด้วยนะฮะ ล้อสีดำ ยางเป็น all terrain นะครับ พร้อมลุย มาดูรูปลักษณ์กันก่อนนะครับ ก็ตกแต่งกระจังหน้าสีเทาเนี่ยสไตล์สปอร์ตเลย แล้วก็นี่คือหน้าใหม่ของ New Navara ตอนที่เขา Minor Change ใหม่อย่างไร ก็คือดีไซน์กระจังหน้ากันชนบัมเปอร์เนี่ยข้างหน้าเนี่ยชุดใหม่หมดเลย โคมไฟหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ หลายๆรุ่นของเขาอ่ะได้โคมแบบนี้เลย โคมเหมือนตัวท็อป vl Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ รุ่น V ก็ได้โคมไฟแบบนี้ เขาให้ตั้งแต่ตัว cab อ่ะเขาเรียก Quad Eye Quad ก็คือสี่นะครับ ให้โปรเจคเตอร์เลนส์สี่ดวง สองดวงล่างเป็นหลอดต่ำ สองดวงบนเป็นหลอดสูง มีไฟตัดหมอกมาให้เป็น แอล อี ดี ครบเลย นี่คือ Pro ทู เอ็กซ์ มิติตัวถังก็เป็นกระบะตัวท็อปที่ขนาดกระทัดรัดสไตล์นาวาร่านะครับ ความยาวจากหน้าถึงหลัง ห้าเมตรสอง กว้างเมตรแปด สูงเมตรแปด ระยะฐานล้อวัดจากกึ่งกลางของดุมล้อหน้าจนถึงกึ่งกลางดุมล้อหลังอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ก็เป็นฐานล้อที่ไม่ยาวมาก Ground Clearance คือระยะต่ำสุดใต้ท้องรถจนถึงถนน สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ก็ไม่เตี้ยไม่สูงนะครับ รถเนี่ยเป็น minor change คือพื้นฐานของเขาเหมือนตัวท็อปแล้วก็จริง แต่โครงสร้างยังเหมือนเดิมของ Nissan Navara คือตับแหนบด้านหลังอยู่ใต้เพลานะฮะ ก็เป็นค่ายเดียว ทุกค่ายเขาแหนบ turn เพลาหมด อันนี้แหนบยังอยู่ใต้เพลา ก็ทำให้มันสูงได้แค่นี้ ก้าวขึ้นลงเนี่ย รถไม่มีมือจับเงี้ย ข้างในเขาไม่มีมือจับขึ้นรถสไตล์ออฟโรดทั้งหน้าและหลังนะครับ แต่คุณสามารถคนตัวสูงเนี่ยก้าวขึ้นรถได้เลย อะไรอย่างเงี้ย นี่คือข้อจำกัดของเขานะแต่คนชอบก็มีเพราะว่ามันไม่สูง มันขนาดกระทัดรัดนะฮะ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ หกจุดสาม เมตร ก็ถือได้ว่ามาตรฐานนะ วงเลี้ยวไม่ได้กว้างเหมือน Navara ดี สี่สิบ สมัยก่อนนะครับ เจนนี้ทำมาโอเคแล้ว กับหน้ายาง ยางติดรถเนี่ย สองห้าห้า หกห้าสิบเจ็ด ยางเป็น highway terrain ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เขาได้ all terrain ไปได้ในทุกสภาพถนน เพราะขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้เป็นยาง highway terrain ก็โอเคนะครับล้อก็ดุดีเข้ากับตัวรถได้อยู่นะเรื่องของดีไซน์ชุดแต่งต่างๆเนี่ยมี fender สีดำจริงๆรถเนี่ยเขามีโป่งซุ้มล้อมาให้อยู่แล้วพวกรุ่น V อ่ะเขาจะมีอย่างนี้เลยแต่พอเป็น Pro ทู เอ็กซ์ ก็ติดเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งให้มันดูดุยิ่งขึ้นยางกันฝุ่นให้มาสี่แผ่นหน้าหลังระบบห้ามล้อด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกล้อของเขา Nissan เนี่ยก็หกรูหนึ่งร้อยสิบสี่นะฮะล้อแต่งสวยๆไม่ค่อยมีนะครับแต่ล้อรอบเนี่ยเขาทำมาล้อเขาสวยอย่าง Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ยคุณใช้ของเดิมไปเลยคุณไม่ต้องไปหาล้อไหนแล้วเนี่ยดีไซน์เขาเนี่ยเหมือนพวก Nissan Titan เลยล้อเป็นสีดำสวยดีครับแต่รัดมาเป็นยาง highway terrain ก็ไปเปลี่ยนสเปคเป็น all terrain แบบที่เขาใส่มาใน Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็ได้นะฮะหรือว่าไปใช้พวก บี เอฟ Goodrich ที เอ All Terrain นะครับที่เป็นรุ่น เค โอ ทู เนี่ยก็ขยายหน้ายางไปเลยเป็นสองหกห้าเพราะตัวนี้มันแม็กมันหน้ากว้างมันได้อยู่แล้วนะฮะแต่เขาให้มาแค่สองห้าห้าก็คืออยากให้รถมันประหยัดน้ำมันประหยัดไหมก็ประหยัดจริงนะเครื่อง สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ตัวนี้นะครับขับแบบไม่ต้องปั้นมากนะฮะใช้ความเร็ว แปดสิบ ร้อยเนี่ยอัตราบริโภคเชื้อเพลิงอยู่แถวแถว สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรทำได้ไม่ยากทำได้จริงนะครับทำได้ตั้งแต่ออกตัวนี่คือจุดขายเลยแรงประหยัดน้ำมันแรงยังไงแรงม้าสูงสุดของเครื่อง สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่รอบต่ำนะครับแรงม้าสูงสุดมาที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบเท่านั้นเองส่วนแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรมาที่รอบต่ำมากๆ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นเองถ้าคนขับเก่งๆเนี่ยใช้ walking speed รู้จังหวะของรถโดยเฉพาะตัวขับสี่เขานะน้ำมันเต็มถังถังเขาให้มา แปดสิบ ลิตรคือคุณแบบขับข้ามป่าเนี่ยสบายๆไม่ต้องเอาน้ำมันไปสำรองเลยนะครับหรือคนขับไม่เก่งข้อเท้าแบบไม่นิ่งอ่ะรอบเครื่องจะสวิงยังไงก็แล้วแต่แรงบิดสูงสุดของเขานะครับมาเป็น flat torque แล้วมาในรอบที่กว้างสามารถใช้แรงบิดสูงสุดเพื่อปีนป่ายในทางชันอะไรเงี้ยได้สบายเลยนะครับแรงบิดสูงสุดของเขามาที่รอบต่ำมากๆ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเท่านั้นเองนะครับตัวเริ่มต้นของเขาโอ้โหเรียกได้ว่า แรงขับดีๆประหยัด ขับดีขึ้นไปอีกแบบว่าระดับโปรนี่ยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่นะฮะนี่คือจุดขายเลย ถังน้ำมัน แปดสิบ ลิตรเนี่ยผมว่านี่น่าจะเป็นแบบในไม่กี่ค่ายนะที่แบบไม่ต้องปั้นแล้วก็เต็มถังอ่ะวิ่งได้พันกิโลเมตรอ่ะเออนอกนั้นอาจจะต้องแบบปั้นอ่ะแบบว่าปั้นจนเมื่อยตะคริวกินอะไรเงี้ย ของ Navara นี่ให้ถังมา แปดสิบ ลิตรไปได้อ่ะเป็นพันโล ดีไซน์ก็เนี่ยครับของแต่งสไตล์สปอร์ตออฟโรด หูดำ ราวหลังคาสีดำแต่ก่อนอยู่ในคาลิเบอร์เดี๋ยวนี้มีเฉพาะในตัวสปอร์ตตัวท็อปมือจับสีดำมี Smart Entry มี Push Start กุญแจดีไซน์เดียวกับ จี ที อาร์ นะครับ nissan ทุกรุ่นนะฮะกุญแจแบบนี้บันไดขึ้นรถสีดำแต่ก็แบบว่าเฉยๆไปหน่อยนะฮะในส่วนของหัวเก๋งจะมีความเป็นรูปฟักทองเล็กๆเครือ nissan เนี่ย Nissan Navara มิตซูบิชิไททันเนี่ยจะมาแนวนี้นะครับมีความเป็นรูปฟักทองเล็กน้อยเพื่อให้พนักพิงเนี่ยสามารถเอนได้สักหน่อยเวลานั่งจะได้ไม่เมื่อยหลังไม่ชันนะในตำแหน่งของผู้โดยสารด้านหลังกระจกจริงๆอันนี้ติดฟิล์มมาแต่ถ้ามาจากโรงงานเนี่ยสามบานนี้เขาจะใสออกเขียวนะครับแล้วก็สามบานหลังก็ทำเป็น privacy glass ทำสีมาจากโรงงานความเป็นสากล ต้องยอมรับว่า Nissan อะไรเงี้ยคืออยู่เมืองนอกทั้งในญี่ปุ่นหรือในยุโรปในออสเตรเลียอะไรเงี้ยเขาขายดีจริงนะครับเขายิ่งใหญ่มากทั้งโลกนะครับยกเว้นที่ไทยก็ไม่ช่วยกันซื้อครับ <laughs> ไม่ช่วยกันซื้อเขาก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่แล้วตัวนี้เขาเป็นสติกเกอร์นะขูดขีดได้แต่เบิกศูนย์ได้นะครับตัวนี้ ระวังด้วยเขาทำให้มันเหมือนดีไซน์เดียวกันแต่ข้างในเนี่ยมันเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยสีแดง ติดสติกเกอร์มาตรงเสา บี นะครับอ่าถ้าเกิดมาก้มดูก็จะเห็นนะฮะว่า ตับแหนบของเขาเนี่ยแหนบสี่แผ่น อยู่ใต้เพลา ก็ทำให้แบบรถมันไม่สูงมากได้เรื่องอะไรการขับขี่การทรงตัวก็โอเคมันไม่ได้ต่ำหนีอะไรกันมากกับพวกแหนบเทิร์นเพลานะครับคือรถสไตล์เนี่ยเขาต้องการให้มันเป็นแบบรถกระบะ ที่การขับขี่มิติตัวถังคล้ายๆพวกรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ ซี จี มันก็สูงสูงทุกรุ่นนะครับขับยังไงก็มีโยนพวกรถกระบะเนี่ยเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วถ้าเกิดแบบแหนบใต้เพลามันดีกว่าแหนบเทิร์นเพลาผมว่า Toyota Isuzu Mazda หรือแม้แต่ Mitsubishi อ่ะ ที่แบบว่าเหมือนเป็นบริษัทลูก Nissan ที่เมืองนอกอ่ะเขาก็คงเอาแหนบมาไว้ใต้เพลาหมดแล้วถูกป่ะ เขาไม่เอาแหนบเทิร์นเพลากันหรอก ก็อันนี้มันเป็น gen นี้แต่ gen หน้าบอกเลยยังไงก็แหนบเทิร์นเพลานะแต่ gen นี้มันเป็น minor change มาปรับแต่งเล็กน้อยแหนบตัวใหม่นุ่มขึ้นนะครับลองขับมาแล้วก็รู้สึกว่านุ่มของเดิมจะออกดิบเถื่อนแชสซีเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะมาลองก้มดูเห็นอยู่นะครับของพวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์เห็นเห็นกันอยู่โกหกไม่ได้นะครับ ก็ใครที่ชอบเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ยมาศึกษากันดูได้ นะแต่เขาก็คุยว่าเรื่องของการบรรทุกหนักเนี่ยเขาไม่แพ้ใครนะครับ Nissan ก็ขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนกันหมดครับ ดูรถวิ่งกระหล่ำวิ่งแตงวิ่งทุเรียนนะเขาใช้ยี่ห้ออะไรกันนะฮะตัวยางลองตัวถังนะลองบล็อกอะไรพวกเนี้ยมันก็ดูมันแน่นหนาดีนะครับมาลองดูนะผมขับดูก็รู้สึกว่า รถมันก็นิ่งพอสมควรหรือเสียงเอียดอาร์ตอะไรเงี้ยก็ไม่มี การบิดของตัวถัง สำหรับตัว สี่ ประตูเนี่ยน้อยกว่าตัว King Cab นะครับตัว King Cab ขึ้นเนินแล้วรถเอียงพวงมาลัยเอียงเนี่ยตัวถังเอียงยังมีให้เห็นนะฮะล้อหน้าขวาไปแล้วล้อหลังซ้ายกำลังไต่เนินอย่างเงี้ยจะได้ยินแต่พอมาเป็นรุ่นสี่ประตูเนี่ยขึ้นเนินอะไรเงี้ยไม่มีเสียงอีดอาร์ตแบบการบิดตัวอะไรเงี้ยไม่มีถือว่าโอเคตัวลูกกระบะของ Navara รุ่นท็อปท็อปเนี่ย vl หรือตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ Pro ทู เอ็กซ์ เขาเปลี่ยนลูกกระบะนะครับเพิ่มความสูงของขอบกระบะขึ้นมาทำให้มิติตัวถังมันดูแบบดูดุขึ้นเพราะว่าพื้นฐานรถเหมือนเดิมไม่ได้ยกอะไรขึ้นเลยนะครับแหนบยังอยู่ใต้เพลาแต่เทคนิคเขาดีนะต่อขอบกระบะขึ้นมานะฮะอีกประมาณห้าเซนติเมตรจะเห็นว่าเขาทำกระบะสูงขึ้นมาเนี่ยมองจากด้านในก็ทำให้มันดูดีขึ้นนะแล้วก็มียางรอง ระหว่างตัวลูกกระบะกับหัวเก๋งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดมีการกระแทกกระทันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เกิดเสียงเหล็กกระทบเหล็กนะครับปับปับปับเงี้ยตัวนี้มันก็จะช่วยดูดซับแรงลงไปมีทั้งด้านหลังและด้านข้างเลยส่วนอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็เอาไว้ยึดจักรยานนะครับเป็นอุปกรณ์ที่พัฒนามาตอนที่ทำกระบะร่วมกับ Mercedes-Benz X-Class ด้านท้ายรอเลยกับ ฝาท้ายดีไซน์แบบ ปั๊มคำว่า Navara ลงไป แต่ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นความอวบอูมของฝาท้ายเขานะครับเขาตีโป่งออกมาแล้วก็ปั๊มเนี่ยลงไปด้านล่าง Navara นะครับอย่างเงี้ยสวยสวยกว่าพวก ทำเป็นสติกเกอร์มาแปะแล้วเหมาะกับสไตล์สปอร์ตออฟโรดทั้งคันชุดแต่งสีดำแบบนี้มากๆ vl ก็ได้แบบนี้โลโก้ Nissan ดีไซน์เก่าแต่เป็นสีดำแดงนะตัวเนี้ยก็ทำให้รถแบบดูมีอะไรนะฮะเหมือนแบบ Honda เนี่ยตัว H สีแดงใช่ไหมอันนี้โลโก้ Nissan สีดำแดงโคมไฟท้ายสวยดีครับไฟท้าย แอล อี ดี ไฟหรี่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับตามเท่ๆเลย รถ Navara เนี่ยมันไม่ได้สูงมากอย่างพวก Toyota เนี่ยผมเนี่ยต้องกระโดดขึ้น นะครับแต่ของ Navara เนี่ย นี่หรือ Ford เนี่ยต้องใช้คำว่าแบบ คือไม่มั่นใจอยากกระโดดเลยอาจจะขึ้นไม่ได้นะพวก Ford Ranger แต่ Navara ยกตูดนิดเดียวก็นั่งได้เลยทีนี้ รถหล่อๆของเราก็เป็นที่หมายปองนะครับเวลา ไป งาน แสดงสินค้างานกาชาดท่องเที่ยวต่างๆวัยรุ่นมาเห็นเฮ้ยรถกระบะจอดเอาท้ายออกเหรอ นั่ง กินเหล้ากินเบียร์กินขนมกินอะไรกันหน่อย กินเสร็จเก็บให้ด้วยนะครับเก็บฝาท้ายแต่ของขยะโยนเข้าไปในรถอะไรเงี้ย เลอะเทอะมดขึ้นนะแต่ของ Nissan นี่ ล็อกได้เลย ที่เปิดเนี่ยเขาเล็กๆเป็นรถเจนเก่า ล็อก ดีมากเลยตรงนี้ ปกติโตโยต้านี่ต้องล็อกโค้เลยนะตัวแพงเลยนะแต่ของ Nissan เนี่ยราคาสัก แปดแสน กว่า เจ็ดแสน เนี่ยก็มีแล้วนะที่ล็อกประตูแบบนี้มีกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์กระยะด้วย ครบเลยเรื่องพวกนี้ และตัว vl กับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย จะเห็นว่าติดตั้งระบบผ่อนแรงประตูฝาท้ายของกระบะมี torsion bar มันก็จะเบา ถามว่าน้ำหนักหายไปเยอะไหมก็โอ้ก็เยอะนะ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกที่ไม่มีเนี่ยแต่ไม่เบาเลยแบบของ Ford นะของ Ford นี่เบาเลย อันเนี้ยก็เบานะแต่ก็มีน้ำหนักหน่อย อาจจะเพราะอุปกรณ์อะไรเขาเยอะด้วยแหละทั้งกล้อง ทั้งอุปกรณ์ชุดล็อกรวมถึง น้ำหนักของฝากระโปรงแบบ อวบอูมเขาเนี่ยโหนกนูนเนี่ยเขา เนี่ย เพิ่มน้ำหนักมันขึ้นมานะฮะแต่หลักการเขาดีมากที่เขาทำตัวนี้ ภายใน Nissan Navara ใหม่ ก็ต้องบอกว่าสะดุดตาที่พวงมาลัยนะครับดีไซน์สปอร์ต นะเหมือนพวกรถ เอส ยู วี เลยอันนี้ก็ต้องชมเชยนะครับดีไซน์พวงมาลัยได้สวยแล้วก็เป็นวงกลม ขนาดใหญ่หุ้มหนังนะฮะดูดีเลยทีเดียว นะฮะได้แค่ปรับขึ้นลงเข้าออกยังไม่ได้นะครับ ก็ บางคนก็ไม่ติดนะครับ แต่พอใช้บ่อยๆมันจะติดอย่างผมเนี่ยผมแบบจะมีถ้าเบาะปรับไม่ลงตัวก็ใช้พวงมาลัยช่วยนะมันเป็นช่วงที่เราต้องแบบ หมุนให้พอดี นะข้อศอกทำมุมสักเล็กน้อยอะไรเงี้ยการที่พวงมาลัยเข้าออกได้เนี่ย คือมันก็เหมือนครบอะถูกต้องนะครับก็เป็นกระบะค่ายเดียวตอนนี้ที่เหลือนะครับในเมืองไทยเพราะว่าทุกค่ายเขาจะเข้าออกและขึ้นลงได้ คือสี่ทิศทางอันนี้ได้แค่ขึ้นลงอีซูซุแต่ก่อนจะเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้เขาเป็นพลานุภาพพลิกโลกเขาก็เข้าออกขึ้นลง แต่ Nissan เนี่ยจะเหมือนเชฟโรเลตที่เพิ่งเลิกไปนะครับภายในเหมือนเดิมนะครับแต่ตัดของออกไปเยอะเหมือนกันจาก ไอ้นาวาร่าตัวนี้แหละแต่เป็นก่อน minor change โดยเฉพาะที่วางแก้วใต้ช่องแอร์ กระบะมีทุกยี่ห้อเขาเคยมีนะครับนาวาร่าที่แบบดีไซน์แบบนี้เคยมีตัว เอ็น พี สามร้อย แต่เขาเอาออกไป ก็ไม่รู้ทำไมนะครับมันจะทำให้บริษัทรวยมากขึ้นแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาแค่สองอันนี้ออกเขามีกันหมดนะฮะแล้วก็ power outlet ตรงกลาง เอาออกไปแล้ว เมืองนอกทางออสเขา ใช้เสียบพวก จี พี เอส อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาอาจจะมองว่า ใช้ จี พี เอส จากมือถือกันแล้วทำจอให้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เลยดีไหมนะครับตัวนี้รองรับนะเอาสาย ยู เอส บี แท้นะครับเสียบเข้าไปคุณเสีย ยู เอส บี พอร์ตตรงนี้แต่ในกล่องนี้มี ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C เอาไว้เสียบชาร์จ อุปกรณ์มือถือ เขาก็จะถามปลดล็อกเพื่อดำเนินการใช้งานได้เลยนะครับ Android รุ่นใหม่ๆ Android สิบ ขึ้นไป สามารถดูแผนที่นำทาง แล้วก็เล่นเพลง YouTube Music สะดวกสบายจอตรงนี้นะครับ คุณก็อาจจะหาที่ติดมือถืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นจอ ตัวนี้ก็ควบคุมเสียง ควบคุม จี พี เอส ใช้คนละจอกันไปเลย อันนี้โอเค ดีมากๆ Air Auto มีฮีเตอร์ในตัวแล้วตัวนี้ออโต้แบบแยกซ้ายขวานะครับ Navara ก็มีแอร์หลัง ตัวนี้ สี่ ประตู Navara เขาอ่ะพิเศษตรงที่ถ้าเป็นรุ่น cab นะฮะแต่ดีไซน์แบบนี้ไม่มี cab นะครับ อย่าง Rocco เขายังมี Rocco ตอนครึ่งของ Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ยเขามีเฉพาะ สี่ ประตู รุ่น cab King Cab อะครับเขามีแอร์หลังด้วยนะเออ ระบบความปลอดภัยอื่นๆ ด้านหน้ามีระบบช่วยเบรก ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ มีเรดาร์อยู่ด้านหน้า แต่ไม่มีกล้องนะพอไม่มีกล้องก็ไม่มีระบบเตือนรถออกนอกเลนนะตัวนี้ไม่มี blind spot จะไม่เหมือนตัว vl ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ บางอย่างตัวนี้ถูกไง เก้าเก้าเก้า ล้านทอนหมื่นถูกไหม <laughs> เงินล้านนะครับ ได้ของประมาณนี้ เบาะนั่งก็เป็นเบาะดีไซน์แบบสปอร์ตที่พิงอ่ะเป็นหนังแท้แต่ส่วนประกอบด้านข้างนะครับ เป็นหนังเทียม มีอะไรก็เยอะเหมือนกัน ไม่มีอะไรก็เยอะเหมือนกันนะครับอ้าวไม่มีกระจกให้อ๋อกระจกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ที่ใส่แว่น แล้วก็ถ้าเปิดไฟหน้าไฟตรงกลางจะเป็นขีดเนี่ย มันจะสว่างขึ้นมาให้รู้ว่าไฟหน้าเปิด แล้วก็มีแสงส่องเรื่อยๆในรถ เวลารถวิ่ง คอนโซลตรงกลางใหญ่เหมือนกันนะ ฐานเกียร์แบบ เอส ยู วี ตัวนี้เป็นเกียร์ เจ็ด speed เป็นเกียร์ลูกเดียวที่อยู่ในพวกรถสปอร์ต Z ที่ญี่ปุ่นพอขับมันมากๆ ตัดต่อกำลังลื่นไหลนะฮะ ชุดคลัตช์ดีมากๆ แล้วก็มีโหมดของบวกลบให้เล่น เกียร์ดี เครื่องดีตัวนี้ มือจับขึ้นรถไม่มีที่ผมบอก มีให้ข้างนี้ มือจับขึ้นรถตรงนี้ก็ไม่มี นาวาร่าไม่ค่อยสูงขึ้นง่าย แอร์เย็น ติดฟิล์มแบบไม่ต้องดีมากเลยนะ ฟิล์มธรรมดานะเนี่ย เออ แอร์ยังเย็นขนาดนี้ มีแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับ มีหัวเข่าด้วย เอ้ยโอเค พรมปูพื้นรถนะครับ เป็นของแต่งเฉพาะรุ่นนะ Pro ทู เอ็กซ์ แล้วก็แต่พวกเราเนี่ยจะเอาแผ่นยางมาติดอีกไหม เฮ้ย ตัวนี้โอเคนะครับ เขาทำพรมแล้วใต้พรมของตัว Pro ทู เอ็กซ์ อ่ะ มันเป็นแผ่นยางอีกต่อหนึ่ง มีหมุดกระดุมตัวเนี้ยยึด ฉะนั้นตัวเนี้ยคุณไม่ต้องเอาออกนะครับ ใช้ได้จะได้เหยียบนุ่มไม่เอียดไม่อาร์ต แล้วก็มันเก็บฝุ่นด้วยนะ ถึงเวลาล้างรถเนี่ย ร้านล้างรถเขาจะลงไปเป่า พอใช้ไปนานๆ คุณก็ล้างได้ ล้างไม่ยาก ส่วนน้ำมันจะไม่ลงไปที่สักหลาดพรมที่ปูรถอยู่ ไม่ให้เป็นสนิม เพราะว่ามีแผ่นยางอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นของรุ่นเลยเห็นไหม Pro ทู เอ็กซ์ เฮ้ย ตัวนี้ดี แบบนี้ดีนะ น้ำมันจะลงมาอยู่ในนี้ ก็ไปตากเวลาไปเที่ยวหน้าฝนนะครับ ก้าวขึ้นรถมาเหยียบบนนี้เลย ญี่ปุ่นเขาเหยียบแบบนี้ เนี่ยเขาคิดแทนเรา ปกติญี่ปุ่นนี่เขาเหยียบบนนี้เลย แต่คนไทยเราหน้าฝนเราถนนเราเลอะครับ ต้องมีตัวนี้ด้วย แต่ถ้าเป็นตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็จะปัก Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย Pro โฟร์ เอ็กซ์ เขาปักที่ที่นั่งด้วยนะ เบาะนั่งของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เขาปักไว้แต่ Pro ทู เอ็กซ์ ไม่มี ไม่มีขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็ไม่มี Diff Lock หลังเหมือนตัวท็อป แต่ก็เพียงพอครับ ในส่วนระบบ Active Safety ก็ เอ บี เอส อี บี ดี เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว มีระบบรักษาเสถียรภาพในการทรงตัว nissan เรียก วี ดี ซี ใช่ไหมมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แต่ไม่มี เอช ดี ซี คือระบบช่วยชะลอขณะลงทางชัน เหมือนในตัวขับสี่นะ ตกแต่งภายในไม่ได้ทำสีนะไม่ได้ทำเป็นสีดำเป็นสีเบจมาตรฐาน พวกนี้พลาสติกหมดนะ พลาสติกแล้วก็มีหนังเทียมด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้พลาสติกมือจับก็ไม่ทำสีอะไรให้เลยเหรอ เหมือนพวก single cab เลยนะ อ๋อไม่มีมาตรวัดออฟโรดฮะ แต่มีเข็มทิศมาให้นะครับ ไม่มีตัวออฟโรดมิเตอร์ดูค่าเฉลี่ยต่างๆโหจอดรถทิ้งไว้ตั้งนานเนี่ยปกตินี่รถทั่วไปจอดติดไว้เนี่ยเผาน้ำมันทิ้งเยอะมากๆ เครื่อง สองจุดสาม รหัส วาย เอส สองสาม เนี่ยโอเคเลยนะ ส่วน <laughs> จุดตายของเขาอีกจุดหนึ่งเหมือนกันก็คือไม่ได้เบาะปรับไฟฟ้านี่แหละ ไอตัว หนึ่งหนึ่งห้า ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือเนี่ยครับเลื่อนอย่างนี้แล้วก็ โยกขึ้นลง อันนี้ลงสุดแล้วเหรอ ลงแล้วก็เอนนอน นะครับ แต่ตัว King Cab รุ่น V มีเบาะปรับไฟฟ้า ตัวนี้ แต่ลูกค้าที่บอกว่าเดี๋ยวรอ Pro ทู เอ็กซ์ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าผมว่ายากนะครับ มันเขาคิดแล้วว่ามันต้องอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าจะเหตุผลของเขาคือเผื่อคุณไปลุยออฟโรดน้ำจมครึ่งคัน อุปกรณ์พวกรางเบาะที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าได้ไม่เสียหาย เฮ้ย ไม่ใช่ เพราะตัวนี้ Pro ทู เอ็กซ์ ไม่ลุยนะครับ เพราะว่าขับสองเท่านั้นไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้ไม่ลุยเขาก็ไม่ให้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้ คือไอเหตุผลที่บอกว่าการที่เป็นเบาะกลไกธรรมดาเนี่ยมันจะทนกว่าเวลาออฟโรดก็ไม่ใช่แล้วนะครับ อันนั้นผมมองว่าคน nissan เนี่ยเห็นที่ญี่ปุ่นมันจัดของมา แล้วหาเหตุผลมาบอกเรา นึกออกปะแต่ญี่ปุ่นมันให้กันแบบเนี้ยบอกว่าเฮ้ยคุณดู styling ไง ดูการตกแต่งรอบคัน คือแบบญี่ปุ่นเนี่ย อะไรตัดได้มันก็ตัดอ่ะ <laughs> คืออันเนี้ยแค่ให้เบาะปรับไฟฟ้านี่ผมว่าแบบจบเลยนะ ลูกค้าจะไม่บ่นเลย ลูกค้าซื้อไปเยอะมากนะครับ บางทีเขาก็รีรีรอรอครบปี จะมีรุ่น model year เลยไหม model year ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปรับอุปกรณ์เพิ่มเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอะไรเงี้ย ในมุมมองผมนะ อนาคตอาจจะมีก็ได้แต่ผมคิดว่า คือเขาแบบดื้อ ญี่ปุ่นที่ nissan นะดื้อ แต่คนไทยอ่ะน่าสงสารนะครับ ต้องหาเหตุผลมาตอบลูกค้า ลดราคาเป็นล้าน เบาะยังไม่ปรับไฟฟ้าเลยนะ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ดูเหมือนจะ ไม่กว้างไม่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยแต่ก็ นี่ไงก้าวขึ้นได้เลย ไม่พึ่งมือจับอะไรแล้ว เสือกตัวขึ้นมา แทรกตัวขึ้นมาปุ๊บนั่งเลยนะฮะ ก็ปิดประตู Legroom ประมาณนี้นะครับ headroom เบาะเขาแบบพอมันไม่กว้างมากเนี่ย มันก็เลยขึ้นลงง่ายนะครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องทำแบบใหญ่โตนะครับ พวกนั้นก็ไปซื้อ เอส ยู วี หรือ พี พี วี อะไรไปเลยนะ คือขอให้มันมีพื้นที่อ่ะ เวลาเราท่องเที่ยวจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีแค่คนนะ มันมีของบางอย่างที่เราใช้บ่อย เราต้องวางในรถ ขอให้มันมี legroom แบบเนี้ยเหลือนะครับ ซ้ายขวา แอร์หลังนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบทางลมเฉยๆนะ เพราะว่ามันปรับตัวน้ำยาแอร์ไม่ได้นะครับ ความเย็นแล้วก็แรงพัดลมมันมาจากข้างหน้า ตัวนี้แค่เปิดปิด มี power outlet เป็น ยู เอส บี Type A อ๋อ Pro ทู เอ็กซ์ ไม่มีอย่างก็คือช่องเก็บของหลังเบาะ มันเย็บต่อมาอีกแผ่นหนึ่งมันกี่บาทวะ บางทีก็แบบว่า <laughs> ขึ้นขึ้น คือผมเป็นคนชอบรถ Nissan ไง ชอบบางทีแบบเห็นอะไรบางอย่างแบบว่าก็ เฮ้ย ทำไมคิดไม่ได้อะไรเงี้ย อืม อ่ามีที่วางแขนมาให้หมอนรองศีรษะสามใบครบ นั่งดีอยู่ความเป็น cushion เนี่ย เรียกว่าส่วนที่เรานั่งสัมผัสอ่ะพอเป็นหนังแท้ touch and feel มันดีกว่าพวกหนังเทียม เดี๋ยวนี้รถ เอส ยู วี คันเป็นล้านนะครับเบาะหนังเทียม ไปคุยว่าหรูทำสีได้แต่อันนี้ยังเป็นหนังแท้อยู่ แล้วก็กุ backing นะครับ พวกนี้มันจะมีความนุ่มของมันอยู่ ต้องลองมานั่งไหนนั่งให้ดูนะครับ headroom legroom เหลือประมาณนี้ บนพื้นฐานของรถ gen เก่าอะแชสซีตัวนี้เดบิวต์มา ห้าหก ปีแล้ว ก็ถือว่าโอเค ตอนนั้นล้ำอยู่ แต่ตอนนั้นแบบว่าคนอาจจะแบบซื้อกระบะก็ซื้อแค่โตโยต้าอีซูในยุคนั้นนะยุคที่ Navara เอ็น พี สามร้อย ออกมาอะไรเงี้ย จริงๆแบบถือว่าเขาล้ำมากนะ ตอนที่เขาออกมาตอนนั้น เปิดที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกแบบ World Debut ด้วย ย้อนกลับไปตอน เอ็น พี สามร้อย Navara เนี่ยนั่งตรงกลางก็พอได้ไปด้วยกันสนุกสนุกครับ ผู้ชายแข็งแรง จะลงรถอะไรก็ระวังขมับกันด้วยนะครับ นะฮะเพราะว่ารถเขาก็ไม่ได้สูงมาก ไม่มีมือจับตรงนี้ใช่ไหมกระจกลงสุดแล้วเหรอ ก็นะฮะก้าวลงมาเนี่ยประมาณนี้ ขึ้นลงไม่ยากครับ Nissan Navara นี่ ชอบในความเล็กในความไม่สูงของมันเหมือนกันนะ คือพอใช้รถสูงมามากๆ บางทีก็ไม่ค่อยสะดวกนะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ
Top of the world, now I'm living, and the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning.
ก็สรุปว่าซื้อได้ครับ กับจุดที่เขายืนอยู่เนี่ยกับราคา เก้าเก้าเก้า กับของที่ได้นะบอกเลยว่าคุ้มได้เครื่องตัวใหม่ สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ขับดีมากๆ เกียร์ เจ็ด สปีด ของนี่ตั้งใจเลย ชุดตกแต่งโดยรวมดีไซเนอร์เขาออกแบบมาดี ให้เป็นสไตล์สปอร์ตออฟโรดสำหรับขับเคลื่อนสองล้อแต่งเต็มแบบนี้ ล้อสีดำมาจากโรงงานก็ เก้าเก้าเก้า ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าจะขออะไรก็คงขอยาง all terrain จากเซลล์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าใช้ได้นะครับ ถามว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เอาไปลุย แต่มันอเนกประสงค์เหมือนกัน รถ ขับเคลื่อนสองล้อ โดยเฉพาะเป็นกระบะนะครับที่เป็นขับหลังแล้วแรงบิดมหาศาลแบบเนี้ยพื้นผิวที่ไม่เละมาก เป็นดินแข็งๆ เป็นหินกรวดได้ยางดีๆเนี่ยมันไปได้ขับแบบระมัดระวัง ก็ไปเที่ยวกับพวกที่เขาเดินทางท่องเที่ยวสไตล์คาราวานได้นะครับแต่เข้าเส้นที่เป็นออฟโรดแบบเขาระเบิดอะไรเงี้ยไปไม่ได้นะครับ ติดนะฮะ ไอ้ตรงแอ่งที่เป็นเหมือนแบบแอ่งช้างกินน้ำสัตว์ป่ากินน้ำอะไรเงี้ยติด แต่ถ้าเกิดเป็นดินแข็งๆทั่วไปนะครับมันไปได้ก็เติมแค่ยาง all terrain ผมว่าเหมาะเลย ช่วงแรกยังไม่มีงบ ใช้เดิมๆก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเค ในส่วนของการขับขี่นุ่มสบายถือว่าโอเค ดีกว่าเดิมเยอะมาก พวงมาลัยก็เบาแม้ว่าเป็น power hydraulic นะแต่การบังคับเลี้ยวอะไรต่างๆ การ control รถนี่ถือว่าเนียนตามากๆนะครับ ขับง่าย body ไม่ใหญ่เทอะทะนี่ก็เป็นจุดขายได้ ถ้าคุณเอาไปเทียบกับพวก Ford Ranger อย่างเงี้ย เฮ้ยเขาใหญ่ Toyota Hilux Revo ที่มันตีโป่งออกมาใหญ่แล้วเนี่ย จริงๆ ความเล็กกระทัดรัดเนี่ยก็เป็นจุดขายได้นะครับ การจะเข้าออกเมือง แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดทำได้ที่ หกจุดสาม เมตร จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนอกจากความแรงแล้วใช่ไหมครับที่ผมบอกคือความประหยัดน้ำมัน รถเครื่องใหญ่ก็คือเครื่องตัวท็อปของค่ายอื่นเนี่ย สองจุดแปด สามพัน ออกตัวช่วงแรกๆเนี่ยเดินทางทั่วไปมี สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าทำได้ก็ถือว่าเก่งแล้วแต่อยู่แถวแถวสิบเอ็ด แต่ของ Navara สิบสี่ ถ้าเกิดรถไม่ติด สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร เฮ้ย ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ เดินทางไกลรถใช้งานนี่เห็นผลเลย แล้วออปชั่นที่เติมเข้ามาเหนือกว่าหลายๆค่าย บางค่ายมี บางค่ายไม่มีนะครับ อย่างพวกกล้องรอบคัน อันนี้ได้ใช้มีประโยชน์ ระบบช่วยเบรก มีเรดาร์ข้างหน้า อันนี้ดีหลายค่ายไม่มีกับรถราคาไม่ถึงล้านมีอยู่ในตัวนี้ แต่จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราไปไล่ดูแต่ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับ เช่น กระจกไฟฟ้าสี่บานก็จริงนะฮะ แต่ขึ้นลงออโต้เฉพาะบานคนขับ บางค่ายเขาขึ้นลงสี่บานนี้แต่มันไม่ใช่สาระนะครับ มันก็เป็นไฟฟ้าคนขับก็ยังสะดวกอยู่มีกันหนีบอะไรเงี้ย นอกนั้นโดยรวมไม่น้อยหน้าใครเลย จอดเนี่ยเพื่อนลุมสวยหล่อ อันนี้แต่งมาจากโรงงานคุณภาพจะดีกว่าที่แบบ dealer ชอบแถมแต่งกันน่ะ แต่งซุ้มล้อใส่ยางใหญ่ ใส่ตกแต่งฝากระโปรงหน้าเป็นโหนกเป็นจมูกอะไรเงี้ยพอกาวมันลอกหลุดมันก็บิน คืออันนี้แต่งมาแค่นี้พอแล้ว นี่คือครบแล้วก็หล่อเฟี้ยวนะครับแบบนี้เลย ผมเชื่อว่าหลังจากลูกค้าเนี่ยทำการบ้านเปรียบเทียบ แล้วดูข้อดีข้อเสียสิ่งที่ได้สิ่งไม่ได้เทคโนโลยีที่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่า Pro ทู เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นรถขายดีแล้วก็วิ่งเต็มถนนเมืองไทยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะในเรื่องการติดตามช่อง DriveAutoBlog เดี๋ยวจะหารถรุ่นอื่นๆมารีวิวแบบนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับก็ฝากในเรื่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on.